สวัสดีฮะคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับห่างหายกันไปหลายวัน โอ้ยผมไม่สบาย <laughs> วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่นห้วงมิติ ให้ดูนะครับ ไอ้ด่านที่บินเก็บคะแนนนะครับ ผมก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวลองดูกันนะ นี่แล้วผมมีกล่องนี้มาแนะนำนะครับคุณผู้ชม เข้าไปนี่เลยครับ ไอเนี่ย ไอศูนย์กิจกรรมนะฮะ แล้วก็ไปกิจกรรมดีงาม แล้วก็มา มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ครับ ไอ ของวัสดุ นี่มันมีของดีให้เรา เห็นไหมฮะ มันมีของดีให้เราอยู่ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเลย5 กล่อง มันเท่าไหร่เนี่ย5 กล่อง ผมก็ 1,750 โลโอ้โห เยอะเหมือนกันเนี่ย ไปครับ สำหรับ สายเงินน้อยอย่างเรา นี่ อันนี้ก็ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะแต่ผมก็ซื้อไปก่อน ก็น่าจะคุ้ม <laughs> มาแล้วอันนี้มีอะไร มีหิน อ่ะซื้อไป1 โดนัท ยังไงเงินเราไม่ได้เติมอยู่แล้ว เราหาของขาย โอ้โห90 เม็ดยังไม่ได้หิน4เลยนะเนี่ย ก็ได้หิน4ก้อนหนึ่ง ส่วนกล่องไอ้ เทียบบูธนี่ผมไม่ไหว ผมว่าผมไม่น่าได้อะไร แล้วก็รับของก่อน รับอย่างเดียว อันนี้อะไรแลกพัสดุ ไม่เอาไม่แลก นี่ถ้าแลกนี่ผมจะทำอะไร อ๋อ เดี๋ยวไปเปิดกล่องกันก่อน อ๋อผมจะได้อะไรบ้าง จะคุ้มไหมเนี่ย เปิดไปแล้วครับ ครั้งที่หนึ่งปักกระใบโอ้คุ้มเลยครับเนี่ย200เท่าไหร่นะ ไม่ถึง500ถ้าเราไปซื้อในร้านค้าตั้ง500นะครับเนี่ย เปิดไป ไหนได้อีกก้อนแล้วครับ คุ้มคุ้มมีแต่คุ้มเนี่ย อย่างนี้มีแต่คุ้ม คุ้มสุดๆไม่คิดจะออกหิน6ให้เลยเหรอ ขอสักก้อนเถอะนะ ปั๊บเข้าไปแล้ว ก็ยังดีครับ5 กล่อง แล้วก็กล่องนี้ที่เราซื้อมา1 โลโอ้ โอเคครับสำหรับสายฟาร์ม ก็ Energy เพิ่มรัวๆ แล้วก็ลุยกันยาวๆครับ 1 โดผมคิดว่าคุ้มนะครับสำหรับผม ผมว่ามันคุ้มสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ลองไปสุ่มดูแล้วกัน เอาละ เอาละเราก็มามิตินักรบกันเลยดีกว่า เนี่ย ไอ้ด่านบินเนี่ย ครับเริ่มต้นมาเราจะอยู่ตรงนี้นะฮะแต่คนถามว่าเราจะบินยังไง ผมจะตั้งมุมไปนะครับกะให้มันบินชนนะฮะกะให้มันบินชนอันข้างบนเนี่ยนะครับ เห็นไหมผมก็บินขึ้นไปเลย ชนปั๊บเห็นไหมฮะมันก็จะร่วงลงมาข้างล่าง อย่างนี้เราก็ นิดนึงฮะ50ระยะ3นะครับ ก็ยิงสัก24เห็นไหมฮะเขามีระยะบอกเราเราอย่าไปกลัวครับ ระยะ3เหมือนเดิมก็มุม50ก็24เท่าเดิมครับอุ้ย26เลยไหมเนี่ยอุ้ยเกือบเลยนี่ครับเราก็เหมือนเดิมครับ50 24 23โอ้เลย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 แสดงว่ามันอันเล็ก <laughs> ครับผมก็ตั้งไปเนี่ยครับกายให้มันบินชนแล้วผมก็บินขึ้นไปให้มันชนปับมันก็ร่วงลงมาอีกเห็นไหมฮะได้45แล้วผมจะผ่านไหมเนี่ย เดินเข้ามาเดินกระดึบกระดึบเข้ามาก็ยิงเข้าไปชนไหมเนี่ยโอกาสให้มันยิงชนนะครับ เนี่ยพอยมก็จะร่วงลงมาเห็นไหมฮะโอ้โห24ถึงไหมเนี่ยอือหือนี่ครับเดินลงมาเลยครับโกงมันเห็นไหมฮะชนะแล้วไม่ยากครับ ประมาณนี้ก็มันอยู่ที่ดวงเราด้วยนะเราจะอยู่ตรงไหนแต่สำหรับผมผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ผมรีลงมาเพื่อจะทำคลิปนี้เลยนะครับ ปกติผมอยู่ชั้นที่เท่าไหร่นะ ชั้น 11 ครับ ผมยังไม่ผ่านเลย เอาละคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมลืมไป นี่สำหรับคนที่อยากได้ไข่สีม่วงนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ไข่สีม่วงนะฮะสัตว์เลี้ยงเราอ่ะมันจะมีบางครั้งใช่ไหมฮะ บอกว่า อยากออกไปผจญภัยกับเพื่อนใหม่อย่างนี้นะครับถ้ามันพูดอย่างนี้เมื่อไหร่นะ เนี่ยผมจะฟักทันทีเพราะว่ามันพูดครั้งที่หนึ่งผมได้เม่นมา มันพูดครั้งที่สอง ผมได้สิงโตทะเลมาพอมันพูดครั้งที่สาม ผมได้ปีศาจเท้ามาซึ่งผมไม่ได้ใส่เลยครับผมใส่ นี่ครับหัวใจผู้พิทักษ์ไป10วิญญาณอสูร1แล้วผมก็ใส่ผลไม้พวกนี้อย่างละหนึ่งเนี่ยไอ้พวกอุกกาบาตกับ สะเก็ดดาวเนี่ยผมไม่ได้ใส่เลยนะฮะผมได้ไข่ม่วงตลอด3ครั้งไม่พลาดเลยครับไข่ม่วงซึ่งคนอื่นผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ตัวผมทำอย่างนี้ผมได้ตลอดเนี่ยผมรอให้มันบอกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะใส่อุกกาบาตกับ สะเก็ดดาวลงไปด้วยว่ามันจะได้ดีกว่าสีม่วงไหม นะฮะผมว่ามันจะได้ไหมผมว่าน่าจะ ได้แล้วมั้งถ้าได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยว ผมรอให้ เขาพูดก่อนแล้วเดี๋ยว ผมจะมาทำคลิปให้ดู นะฮะ แล้วสำหรับ ด่านไหนยังไงที่ยังไม่มีคนผ่านโอ้ย กดมั่วเลย ยังไงที่ยังไม่มีคนผ่านเนี่ยอย่างมิตินักรบไอ้ด่านบินเมื่อกี้ ผมเห็นหลายคนเลยว่าผ่านยังไงผ่านยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้ เอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับและเดี๋ยว หากชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ